สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดีเอฟซีไว้ทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเข้ามาแต่ส่เบสป่าได้ไม่นองเลยเนาะพี่น้องสลัดกับชิมาเฮดซูสุเป็นกินเนาะสิตีีแล้วก็บตามมกทัวเนาะซูน่ากินก่อนเพื่อสิไปเรียนหนักสิบีเนเกลือเกลือเนาะมาซูเก่งกาจใส่แบบเป่งหนวดเกลือเกลือก็ใส่กับยาไปใส่จังน่อยนะคะทุกคน ใส่จัาหน่อยพี่นาะเกลือมันติป่าน่ะบ่ค่อยมาใส่เป็นนวดเป็นแนมบ่คือปลาดุกเนาะสิเนาะปลาดุกใส่ข้ามันนวดจัาหน่อยนี่สะละสิเดี๋ยวใส่บเกลือข้าวขาวมาติปลาสละมา,ๆๆาเดี๋ยวเกลือข้าวขาวแบบนี้เนาะเบอรปลาหนิ่นนเด้อเน,นี่ยสิเนองตอกเกลือข้าวขาว เออมาซื้อกือบเกือนได้้นแล้วเผาอัน <ky> นี้เเจลเมตตัวให่เสร็จไปห่วให้สุกก <A 2> ่อนเสร็จไป่วั้นันลป่านกันสีมันกขาว ปันี่ใครขาปันี่แล้วนะเจลมีนะเนาทาปันนี่้ใส่ซุดรถเนี่นนนเยเพราะว่ามันบอมีเกตนะเเสียงเสียงกะระจับเปิดเพลงพน้องสิบอเขาข่นางป่าน,นี่เรแข่งแล้วพี่น้องกระจัมากินอ,อ๋จานมือไม่พาเราเปล่า ตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันไม่ได้กินแหล่ไปลองเบสซือซ้อสิบนะผ่านไปลองเบสนะติซื้อทีมงานก่อนสิบเอ็สิบแฟนเรียกติปลาแตงทุ่งอันนี้เป็นปลาปาร์กหนไอยนีะปลาตัน นี่พี่น้องอันนี้เป็นเจลามิดหรือว่าปิลันยาเฉลยกับบัว่าตะระบาดเอิ้นป่ายังเนาะนี่ปานิน่นอันนี้เป็นปานิน่นอีกกันเนาะถ้าต้องเฮ็ดไพ่เบาๆแมนเจลามิดและแสง อืมใ่้นค่กันอยยัดไท่เบาบานะเพื่อนนี่ใหญ่ปอกกับพรืดของเราคืมคืมเอาเอาคือพ้นสีโต๊อีกแล้วพี่น้องเลยไมาปีป่าีนเต่าแห้งเอาห่อนแห้ง อ่างเผาปีงปลาด้วยพี่น้องหอดเอา้าจะนอนสิตำหมักทั่วเนาะวันนี้ปีงปลากับตำหมักทัว่วโอ้เมนูเขากันคักพี่น้องเอ้ยมีน้ำไหมตุ่มผอมเนาะชุ่มสมสนสุนมพรตุ่มมะหายเนาะซุ่มไปเมืองนาพี่น้องส่วนในการเราดูห้องน้ำไหมเนาะกินน้ำไหมตุมดูวเนี่ยอากาศหอดอบเอ้าแห้งพี่น,อน้องมือแรงสงสัยพ้นสิตกผิดปลาผิดปลาไก่สุกะเนาะ ไม้ต้นนี้พไยไม,ไม้ไม้ไม่หนนเหี่ยงจ้ะต้นเลี้ยงว้าวห่อนแหงพี่นนอง พี่น้องเพื่อปีกปลาแล้วจนคำจนเมื่อซีตามกับหมักทั้วนาะปีกปลาตามหมักทั้วมันจากเขาค่ะแซที่แผ่นพี่เจ้าที่แค่พี่แค่ตำร้ายเด็กพี่น้องเทียนนี่ร้ายนะเต็มจ้าตัวที้งานเขาล้ายเนาะตำร้ายเนี่ยหอนแหงื่อจนแตกพี่น้องเพื่อคกขึ้นปนสีตรงหรือมันหอนมันเอาเนาะอร่อยปากลำบากตูดแล้ว ใสูก้งเหรุ้นะคะเรื่อน่นปกติกินหน่วยยะปกติเากินหน่วน่แหละ ผักเคยมนะ่ะใส่หมักทัวก่อนใส่ประเดีตั้งๆหมักทัวก่อนนะตหมักทัวนั่นนี่แดก่อนจ <c oughs> <c oughs> ่าบมองปีกสินะเต็มโค มันเต็มโคดกินล้ควรหัตังเวลา,า,วา,าก,าก,ลกาินน้คนมันจะแซ่บในในก,บจกบจ็จะเปิดเนพะลยยงมันดังเพื่อนขอากมจับเพลงตอนกินจะสิลดทานไฮ้บอนแล้วคจะไัเพลงมจับบุิกัเลยทายตอนเยีกินเนาะัดังสายมันติดนา้มไ Những điểm đến ở đây. Say hết, lắm. Một số lắm. nồi số lắm. Một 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 số Làm Một số

เห็นหงคกัใชประดอเลประเดีก่อนเดอยเขียน่เธอละน่อยแล้วมักหนาวมันมีแซ่มาก อุ้ยนีมันแข็งเลื่อมันแข็งฮ่ยหอนแ้งมีหมักเล่นใส่มัเล่นมะเขือเทศแต่แต่ผมมักแล้วนะมึงคนก็หมักตำใส่หมักข้ามหมักข้ามเปียกนะพี่น้องหมักข้ามซุปที่มันสม โอ้โหโอคครับให้ให้หมติป่าเราไปจ้ากินอ่ะ ตากัมังนั้ชีวิตสองแบวางลลาชินพญาิชบอิจะกินอยู่บอรขวานเนี่ยว้าวของพญานิมาใหญ่โตจานนี้ก่อนนาจานยังไง มาติงก็มปอก้่อจามาปิปลาห้าไมัมปิกงปลาปิกปลาของเราสื่ซุปก็ล่ะนี่ก็ปาหน,น,นึ่

วัยจิตสองคนนะพอจิ้มผ่านลายคนหาโขกคนคนทั้งหนาพี่น้องไปลุยทั้งหานาไปเนาะพี่น้องตอนยินสแสแหละบดีไทยเเบิงสำหรับพอเครื่องถังก็จะเปิดเพลงมันดังมาสแสแหละกันเลยบดีไทยเบิงสบบามไทยเบิงตอนเห็ดกินเนาะกินเท้าซุ้งแซ่บกุ้งกาวไปน้องซีเหาคนหกคนเนาะ ทีมงานจำโบชิบุนมานางหลินน้ำนาอจันน้อยชิุนกับไปเนาะกินแสแลกับเปี๊ยปลาตามหกทัวเนาะเฮ็ดซูชิบุนกินกินแล้วก็พากันแยกยหญ่มังคนกับไปเวียนนางคนกับยังนางหลินน้ำจันน้อยชิบุนกับเมื่อเนาะส่วน์แสแหลกับสิขอโตกันเนอรพี่น้องเลยจีไปสากแบสใบก่อนแบดสิบุนเลยจีไปห้าอำนาจหอนแห้งพี่น้องเฮ็ดกินอยู่กับเตากระมันห่อนเนาะอาการมันห่อนอกอ้าวือพุนสีโต๊ะอ้าวอ้าวมันนี้พี่น้องเย โอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรบปากไว้เสมอก่อนเด้อไปพอนมาคลิปหนะเนาะบ๊ายบายสวัสดี